หรือบางคนถ้ามีเอ่อดวงดาวมาทับเส้นชีวิตตรงจุดอายุ เราจะรู้เลยว่าเขาเจ็บไข้ได้ป่วยตัวเขานะคะ ถ้าเขาไม่เจ็บคนที่เขารักก็เจ็บนะคะเขาบอกถ้าไม่มีคนรักคนนั้นก็จะเป็นคนเจ็บตัวถึงเข้าโรงพยาบาลรักษานาน อย่างเงี้ยเราจะได้รู้จุดอายุก่อนว่าเฮ้ยอะไรที่มันโดน เหมือนที่ครูโต้งพูดว่า อันนี้คือถนนทุกเส้นเลย ถนนเส้นไหนที่มันมีรอยแตกเยอะ มีเกาะเยอะ มีหลุมอุกาบาตเยอะๆมันดีไหมคะ ไม่ดี แต่พอมันผ่านมาแล้วอ่ะ จุดอายุตรงนี้มันสามสิบมันมีหลุมมีบ่อ แต่พอสี่สิบไปแล้วเขาตรงก็แปลว่าเขาผ่านปัญหามาหมดแล้ว ถูกไหมคะสามสิบปัญหาหนักหนามากเลย แล้วก็ทายเขาไปว่าอุ้ยทำไมอ่ะ ตัวเองเป็นขนาดนี้ผ่านมาได้ยังไง ใช้อะไรถึงผ่านมา คุณรู้ไหมบางคนเนี่ยเส้นเส้นว่าเส้นเส้นชีวิตเขาอะดูยุ่งเหยิงจนคุณคิดว่าเฮ้ยเขาผ่านมาได้ยังไงขนาดนี้ สมองยุ่งเหยิงชีวิตยุ่งเหยิง หัวใจยุ่งเหยิงเขาผ่านมาได้ยังไงบางคนที่ร้องไห้เลยนะก็ยังงงตัวเองว่าผ่านมาได้ยังไงนะคะแล้วหลังจากนั้นมาเขาก็มีสติ พอมีสติเขาก็มีปัญญาจำไว้นะคะ ที่เราจะสอนกันมากที่สุดคือเรื่องสติ พอเรามีสติเราต้องมีปัญญา แต่คนบางคนมีสติเองไม่ได้ก็นั่งสมาธิก่อนนะคะก็ไปสวดมนต์ก่อนทำแบบชั้นอนุบาลก่อนนะคะเพราะครูอะตอนแรกอะครูเข้าใจอย่างนี้ค่ะว่า เมื่อเราคิดได้เราไม่ต้องสวดมนต์เราไม่ต้องไหว้พระเราไม่ต้องทำอะไรนะคะ ชีวิตเราสั่งได้เราดีดได้ สรุปว่าเฮ้ยไม่ใช่ละนักเรียนกูต้องกลับไปสวดมนต์ดีดไม่ออก เนี่ยปัญหาครูบอกว่าเฮ้ยมันมีปัญหา วันนี้โกรธแฟนสมมติว่าโกรธกันทำยังไง